สวัสดีครับ พาวัยรุ่นเชียงดาวไปไหนมาครับ
วันนี้พาวัยรุ่นเชียงดาวมาข้ามโป๊ะที่อ่าอำเภอศรีสวัสดิ์ครับ
อืมพามาเที่ยวอำเภอศรีสวัสดิ์
ครับอำเภอศรีสวัสดิ์
อันนี้ อันนี้ไม่ไม่พาเขาเที่ยวเลยโห
วิวสวยมากครับ
อืม
ธรรมชาติสุดยอดครับ
มาแล้ววัยรุ่นเชียงดาว
ตื่นเต้นจังเลย
จะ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 
ตื่นเต้นจังเลย
ขับวนวนนี่หน่อยไหมโก้
ฮะ
จะขับวนหน่อยไหมล่ะ
เข้าไปในตัวเมืองไกลไหมครับ
ได้
ไม่ไกลครับเนี่ย
ไม่ได้ รู้
ผมอยากรู้วิถีชีวิตคนที่เขาใช้ชีวิตแบบต้องข้ามแพยะข้ามแพขนานยนต์เนี่ย
อันนี้ก็โดนเลย
ครับ
วิถีมันจะมีอะไรต่างจากคน
อันนี้ทั้งอำเภอนะต้อง ต้องต้องเสียอย่างเงี้ยคือวันวันละ
ทุกวัน
ไปกลับเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบบาท
ถ้าจะไปข้างนอกนะครับ
ใช่ แต่แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยก็ฟรีแต่ถ้าเป็นเรื่องรถเขาก็จะเสีย
อืม